วันนี้คุณพ่อมาถ่ายคลิปการกินยาของเด็กๆ น้องแย้มดาวให้ทุกคนได้ดูนะครับ อ้าว โอ้ หนึ่งช้อนชาใช่ไหมครับ อันนี้ยาแก้ไอ มีเสมหะนะครับ น้องแย้มดาวเก่งมากไหนชูนิ้วโป้งหน่อยครับ ชูนิ้วโป้งหน่อยครับ โอ้โห เนี่ยครับ เดี๋ยว อืม เราจะมีอีกยาหนึ่งนะครับ ยาอะไรครับผม
ยาลดน้ำมูก
ยาลดน้ำมูกนะครับ โอเค หนึ่งช้อนชาครับ อ้าว
อันนี้นี่อันนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยครับ โอ้โห แย้มดาวเก่งมาก โอ้ตามน้ำหน่อยครับ น้ำ โอเค
ครับ
การกินยาของเด็กนี่เก่งมากเลยนะครับ เด็กๆทุกคนต้องทำเป็นตัวอย่างนะครับ คือกินยาแบบน้องแย้มดาวนะครับ ยกมือหน่อยครับ ยกมือหน่อยครับ โอเค โอ้โห อ่าไปดูการ์ตูนได้
เดี๋ยวที่มา
อ่ามา